ทีมข่าวสำนักข่าวไทยยังคงเกาะติดปฏิบัติการค้นหาผู้สูญหายเหตุเรือล่มที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาอย่างต่อเนื่องค่ะล่าสุดญาติมารับศพผู้เสียชีวิตไปประกอบพิธีกรรมทางศาสนาแล้วคุณรัตยาเรืองขจรมีรายงานสดเข้ามาค่ะ เชิญค่ะ
ขอบคุณค่ะคุณณัฐอาภาคะตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะนักประดาน้ำจำนวน3นายค่ะได้ลงไปค้นหาผู้เสียชีวิตนะคะซึ่งคาดว่าจะยังมีติดอยู่ภายในเรืออีกจำนวนหนึ่งค่ะขณะที่ตัวเลขผู้เสียชีวิตล่าสุดนะคะได้อัปเดตมีผู้เสียชีวิตที่โรงพยาบาลเพิ่มอีก1รายรวมเป็น15รายแล้วค่ะ ตั้งแต่ช่วงเช้ามืดจนถึงเวลานี้นะคะนักประดาน้ำจากหน่วยกู้ภัยหลายหน่วยงานระดมกำลังกันค้นหาศพผู้เสียชีวิตซึ่งคาดว่าจะติดอยู่ภายในเรืออีกจำนวนหนึ่งซึ่งจนถึงขณะนี้นะคะก็ยังไม่พบศพในที่เกิดเหตุเพิ่มเติมโดยอุปสรรคสำคัญคือกระแสน้ำที่ไหลเชี่ยวและปริมาณน้ำที่เพิ่มสูงขึ้น ซึ่งบริเวณศาลาภายในวัดสนามชัยฝั่งติดกับท่าน้ำนะคะเจ้าหน้าที่ก็ได้ติดตั้งบอร์ดและคอยอัปเดตรายชื่อผู้ที่บาดเจ็บและเสียชีวิตเพื่อให้ญาติที่มาติดตามรายชื่อล่าสุดได้ทราบข้อมูลซึ่งตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมาก็มีญาติเข้ามาแจ้งว่ามีญาติสูญหายอีกนับ10รายซึ่งบรรยากาศขณะนี้นะคะก็มีญาติทั้งชาวบ้านและจำนวนมากมาติดตามภารกิจค้นหาค่ะ ขณะที่การช่วยเหลือจากทางการผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยามอบหมายให้ปลัดจังหวัดไปที่กูโบคลองกรูจามตำบลสำเภาล่มเพื่อแสดงความเสียใจและมอบเงินช่วยเหลือเบื้องต้นให้กับครอบครัวผู้เสียชีวิตครอบครัวละ 5,000 บาทซึ่งศพจำนวน 14 ศพนะคะจะทำพิธีตามศาสนาอิสลามพร้อมกันในช่วงบ่ายวันนี้ที่มัสยิดอารียินนูลอยค่ะ ค่ะและด้านหลังดิฉันนี้นะคะก็คือซากเรือที่ล่มเมื่อช่วงบ่ายวันนี้ที่ผ่านมาจะเห็นว่าเรือก็ยังคงอยู่ที่เดิมนะคะและเจ้าหน้าที่ก็ยังคงทำการค้นหากันอย่างต่อเนื่องค่ะส่วนความคืบหน้าในการกู้เรือนะคะได้สอบถามไปยังกรมเจ้าท่าได้ข้อมูลว่าขณะนี้กำลังเรียกประชุมส่วนที่เกี่ยวข้องนะคะซึ่งคาดว่าวันนี้จะยังไม่สามารถกู้เรือได้นะคะเพราะว่าจะต้องรอเจ้าของเรือนะคะประสานเข้ามาที่กรมเจ้าท่าก่อนซึ่งกรมเจ้าท่าก็พร้อมที่จะสนับสนุนเครื่องมืออย่างเต็มที่ค่ะคุณณัฐอาภาคะ